ไอ้เกมแรกอะเราพลาดกันได้เธอซ้ายมาเราเธอซ้ายขึ้นเธอข้างหลังเธอขึ้น ดาวหนึ่ง ช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อยครับช่วยยิงหน่อยครับทีม ครับก่อน
อันนี้เข้าหัวแน่จุดเหลืองเนี่ยเข้าหัวร้อยกูร้อยสี่แล้ว เออ เข้าหัวร้อยสิบไม่ตาย
Thanks.
ยิงยิงกว่าหน้านั้นอีก
อ่ากูเห็นลายเล็กๆละกูเล่าให้ฟังเมื่อกี้เท่ากับไม่มีประโยชน์อ่ะกูพูดเลย เพื่อนมันฟังนะครับเมื่อกี้เราสุ่มทีมมาเว้ยเราสุ่มทีมตลอดอ่ะเออไม่มีไม่มีตีใช่ไหม แบบเราลบเราลบเราลบมาเยอะแล้วอ่ะ ขอบวกได้ไหม
Need equipment.
ขอเราขอเราบวกบ้างได้ไหม
เขาบอกเลย
ขอโทษ
ไม่ไม่ไม่ได้ในฟังโก้แล้วขอเราขอบวกบ้างได้ไหม แค่นั้นละ เราขอแค่แค่เราบวกแบบว่าดาวขึ้นมาสักหนึ่งดาวเราก็ดีใจแล้วอ่ะ อืม อ่านายนายดูแมปมันเปิดแมปแล้วซ้ายสองขวาสองน่ะ ไอ้ดาวหนึ่งสวยไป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 จุดไปจุดเจ็บไหมไปจุดเจ็บไหมในบ้านเนี่ย
First blood.
เฮ้ย ดาวสวยฮะ เราขอดาว เพื่อเออ ไปเอาสูตรไอ้เหี้ยมาดิ ไม่เคยเอ๊ะไปไฟอ่ะมันเหลือไปไฟเหลือคนหนึ่งมั้ง
อยู่บนบ้านอ่ะ
เพื่อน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 ใจเย็นเพื่อนใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะ
บ้านเฟิร์น
เอ้ยจะขึ้นไหมจะขึ้นไหมจะขึ้นพร้อมกันถ้าขึ้นขึ้นพร้อมกันนะ เอ๊ะ เอ็งเอ็งขึ้นดิน้องเอ็งขึ้นดิพี่พี่ตามอยู่ เออพี่ตาม
นี่นะ
Double kill.
อยู่น้องไอ้เหี้ยมันหายไปไหนวะ เออ
มีอยู่ที่นี่
เฮ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยหกต้องโอ้ยหก เฮ้ยเจ็บไอ้น้องน้องยิงน้องเออ เอาไอ้น้องไปละแอะโอ้โห เอ็งออกสกายดิกูเกือบตาย
Need equipment.
น้องมันเป็นอะไรวะ น้อง เอ็งฟังพี่ไหม ฟังพี่ไหมนะคือพี่ พี่อะสุ่มทีมมาเว้ยแล้วพี่แบบพี่แพ้เยอะมากอะตอนเนี้ยพี่เหลือไดวีนะศูนย์ดาว
ไอ้ไอ้ฝั่งโน้นคนหนึ่งยังไม่มียังไม่มี
ขอชนะได้ไหม
damage เลย
พี่ขอละเองช่วยพยายามเล่นให้พี่หน่อยได้ไหม แค่เองพยายามพี่ก็เห็นความพยายามของเองแล้ว อ่า
เออเออเออเดี๋ยวมันยิงหัวร้อนกู
เฮ้ยใต้ใต้บ้านใต้บ้าน
เฮ้ยมันอยู่บนหลังคาชะมัน
มันมันมันต่อไอ้วอลขึ้นไปพี่ นะ
เพื่อนโหยวกนั้นน่ะนะพี่ไม่เกี่ยวนะพี่ไปแล้ว
เองเองฟังพี่นะครับน้องแบบพี่ลบมาเยอะมากกว่าวันเนี้ย นะพี่ขอดาวคืนสักหนึ่งดาวพี่ก็ดีใจแล้ว
ไม่เห็นเลยอะ
อยู่บนหลังคาฐานเกิดไง
คือบ้านที่บ้าน
โอ้โหทำไมทำไมมันสูงจังอะ
เนี่ยฐานเนี่ยบ้านนี้ก็มีอีกอะ ดูแมปกันบ่อยๆนะ ผมว่า ดูแมปดูดูแมปบ่อย
ตอนเนี้ยพี่อยากรู้ว่าพี่จะตายแล้วอะ
ๆไอ้ดาวหนึ่งเฮ้ยใครยิงดาววะเฮ้ย
เป็นยิงดาว
First blood.
พี่สวยสวยเองเองก็เปิดไมค์ได้นี่หว่าน้องเองเปิดไมค์ดิ ได้คุยเป็นภาษา อันนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แล้วกูชมปุ๊บมึงดาวเลยไงน้อง
ฉันอยากได้ปืน
มันยอดมาก
Double kill.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยพี่กูพี่กูพี่กูคนเนี้ย พี่กูพี่กู อ่าเดี๋ยวพี่กูดี
พี่ไม่เกี่ยวพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
อ้าวเมื่อกี้ให้เซตระเบิดอ่ะ
เชียร์มันน้อยหนาไง
อ่าไอ้น้องเองเองฟังพี่อีกรอบนึงนะครับไอ้น้อง พี่ขอละ พี่ขอเกมเดียวถ้าพี่ชนะเกมนี้พี่จะพี่จะเลิกพูดตลอดชีวิต
พี่จะได้นอนสักที
พี่จะไม่แหกปากโวยวาย
พี่จะได้นอนสักทีใช่ไหม
พี่ได้ดาวเออได้นอนสักทีแล้วไอ้เหี้ยกูแพ้ตลอดเลย
เยี่ยมเลย
จะทำกูรั่วไอ้เหี้ย แต่เองเปิดไมค์ได้นะเดี๋ยวพี่เล่นต่อแค่นั้นละ อ่าแต่เองเล่นโง่ครับ พอจบเกมได้ หยอกหยอก น้องถ้าถ้าถ้าคนมาปุ๊บเองเองรีบมากัน ไหมอะ
แต่ฝั่งนั้นยังศูนย์ดาเมจเลย
เล่นฝั่งนั้นยังศูนย์ damage อยู่เลยอะพี่แพทอะ
มันยิงหัวร้อนกว่าเราอีกนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยกูสุ่มมาเจอเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยแต่ผมสุ่มมานี่โอ้ยเหี้ย damage แม่งพันหนึ่งเลยเหรอวะเพื่อนกูอะ damage เจ็ดร้อยสัสเอ้ยมีคนยิง เอ ซี อ่ะ
เพื่อนไง
เฮ้ยเหี้ยเพิ่งไปเล่น เอ ซี ว่ะแล้วเอาตัวเก็บเสียงด้วยนะเว้ย
เดี๋ยวมันอยู่ในกันนะทีนี้
น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมชิดชิดกลางนะผมจะเปิด map นะ เอ้ยน้องเองพูดเรื่องเรื่องได้ว่ะเองก็เปิดเองก็ mark เป็นนี่ว่ะ ให้ mark ตั้งแต่แรกวะ สวยน้องสวย สวยเอ้ย เอ้ยโดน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 เท่าไหร่น้องโดนเท่าไหร่
น่าจะเจ็บอะเจ็บเจ็บนั่นไงเจ็บ
แล้วมันโดนเท่าไหร่ล่ะครับน้องโอ้โห เฮ้ยข้างในมา ไอ้ตัวนี้มีตัวไอ้เหี้ยตัวนี้มีตัว
เนี่ยกูดาววง กูดาววง กูดาววง เอ้า
ตัวเดียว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 ไปนะ
เธอมันเจ็บมันเจ็บนะนั่น
เขาไม่มีวอลเล็ตนะเธอเขาไม่มีอะไรเลย
มีระเบิดไหมล่ะ
ไม่มีครับพี่ไม่มีอะไรเลย
วัดใจ
Double kill.
กูยังไม่ทันถึงปืนเลยอ่ะ โอ้ยอะไรอ่ะ
อ้าวเกมท้ายเกมท้ายเอาอย่างนี้อีกแล้วเหรออย่านะ ไม่เอานะ
ไอ้น้องเองฟังพี่ดีเองเปิดไมค์ดิ เอาเองฟังพี่นะครับ
ขอโทษ
เพื่อน
เอาเองฟังพี่นะ
เพื่อนตายตอนไหนวะนั่น
เองฟังพี่
เพื่อนตายตอนไหนวะนั่นนะ
เกมเนี่ยเราต้องชนะ เพราะกูลบมาหลายเกมแล้วครับน้อง โอเคไหม พี่ขอเองอย่าง
เยี่ยมเลย
ไอ้ฝั่งโน้นตายเมนที่สองร้อยไอ้ฝั่งโน้นตายเมนที่สองร้อยแล้ว
เดียว ไอ้สวยว่ะฝั่งนู้นเอาเรื่องเลยถ้าฝั่งนู้นมันทำเกมได้ตอนนั้นกูแพ้นะจะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ พี่ขวามาว่ะพี่ซ้ายก็มา
เฮ้ย
เฮ้ยขวามีน้อง ไอ้เหี้ยแล้วไม่แล้วไม่ใจสู้ไอ้สัตว์เอาเอามาไปชาร์จว่ะ เห็นนะเหี้ย ตึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซ้ายมันอยู่ไหนวะ ไอ้ตัวซ้ายอยู่ไหนวะไอ้ดอบเหรอ ตัวซ้ายมันอยู่ไหนวะ
เธอเปิดจุดดาวเปิดจุดดาว แล้วมันอยู่บนหลังคามันอยู่บนหลังคาหลังคา
ตัวซ้ายมันอยู่ไหน
พบศัตรูแล้ว
ห้องนอนเล็กๆอ่ะ
ทางไม้ก็ได้เลย
เออเขาเขาอยู่อยู่แล้วมันนอนอยู่
โอ้โห เพื่อนก็ไม่บอกกูว่ามันอยู่ข้างล่าง
First blood.
เออเออแล้วก็ไปจุด
กูวิ่งเข้าไปโอ้แตกเลย
ไม่ได้พันยา
เออดาวดาวสมอนดาวเดี๋ยวตัวเดียวสมอน อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน
อ่า เพื่อนเองไม่เปิด
มันมันมันเอามันเอาปืนอยู่ข้างล่างเพื่อน
Double kill.
เออเออขวามือเหรอ
ขวามือขวามือเองอ่ะเออขวามือ เองรอนี่แหละ
เหลือใครอ่ะ เหลือใครวะ
หรือมันนั่นแหละหรือมันกับเพื่อน
ไหนอะข้างใต้ตีนนี่ปะ
นะ เออนั่นแหละระเบิด
ระเบิดไอ้เหี้ยระเบิดระเบิด เออ
ทำอะไรวะนะ
เออเออ
เธอเธอ
อย่าร้อนดิ
Double kill.
จะชนะจะชนะเกมนี้ทำไมเออกันนะอย่าเออ อย่างหาเลย